ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งาน Global Volunteer Day สองพันยี่สิบสอง ทาง ดี เอช แอล เราตั้งเป้าไว้ว่า เราจะ Go Green ด้วยการปลูกต้นไม้เพิ่มทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งในความตั้งใจด้านสิ่งแวดล้อมของพวกเรา
บริษัทเราเนี่ยนะครับเรามีเป้าหมายร่วมกันนะครับ E คือ environment หรือสิ่งแวดล้อม S คือ social หรือสังคม G คือ governance หรือธรรมาภิบาลดีขึ้นนะครับในแต่ละประเทศที่เราอยู่ทำให้เรามีโอกาสเตรียมพร้อมเพื่อจะให้ทางเจ้าหน้าที่สามารถดูแลป่าผืนนี้ที่เราปลูกในวันนี้ต่อไปในอีก สิบ ปีข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณทุกคนครับ
Please, everything we do contributes positively to the community. Even though today is Global Volunteer Day, or every day can be a volunteer day.
ในการปลูกป่าครั้งนี้นะคะ ทางสำนักวิจัยเนี่ยไม่ได้ให้ท่านมาปลูกแล้วเราทิ้งนะคะ เราจะดำเนินการเชิงวิชาการ ก็คือปลูกแล้วเราจะมีการวัดการเติบโต เพื่อส่งให้ทางบริษัททราบตลอด สิบ ปีที่ให้ความร่วมมือกันนะคะ
วันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีที่ทีมของเราเนี่ยนะครับได้ออกมาทำกิจกรรมร่วมกัน การที่พวกเราทุกคนมารวมกันทำพร้อมกันเนี่ยก็เป็นการรวมพลังกันของชาว ดี เอช แอล เพื่อที่จะคืนสิ่งแวดล้อมให้กลับสู่สภาพเดิมมากขึ้นครับ
รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการมาร่วมปลูกป่า ที่เราตั้งใจกันมาปลูกกัน ห้าพัน กว่าต้น วันนี้ตาก็ได้ปลูกไป สิบ กว่าต้นเลยเช่นกัน อยากให้ ดี เอช แอล มีโครงการดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆด้วยค่ะ
เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้มาร่วมกิจกรรม จี วี ดี ของบริษัทนะ มาปลูกป่านะครับ สนุกสนานเฮฮา แล้วก็ได้ออกกำลังกายตั้งแต่เช้า
ของผมนะครับเป็นครั้งที่สองที่มาก็สนุกทุกครั้งพี่ได้มาเป็นตัวแทนเราก็รู้สึกภูมิใจแล้วครับผมที่มีส่วนร่วมที่ทำให้โลกของเราลดความร้อนลงและปลูกต้นไม้เพิ่มโอโซนให้แก่โลกเราครับผม
สนุกสนานตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะคะ ที่แบบได้มากับเพื่อนเยอะๆ เพื่อมาเพิ่มออกซิเจนให้กับโลกใบนี้ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ มาจอยด้วยกันนะคะ ในทริปหน้าค่ะ
มาเพิ่มอากาศดีๆ อากาศบริสุทธิ์ให้กับบ้านเราโลกเรา
สำหรับคนที่ไม่ได้มาเนาะครั้งหน้าก็อยากให้มา เพราะว่ามันดีจริงๆ เราได้ทำเพื่อโลกของเรา
หนึ่งมือหนึ่งต้น ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
สามัคคีคือพลังค่ะ
ค่ะ
โอเค